ก็มีเตียงนอน2เตียงนะฮะ มีโคมไฟนะฮะ มาดูที่ตู้เสื้อผ้ากันนะครับ มีรองเท้าสลิปเปอร์ มีที่แขวนเสื้อให้นะครับ มีที่เป่าผมให้ด้วยนะทุกคน นี่นะฮะตู้เสื้อผ้านะครับ มาดูห้องน้ำกันบ้างนะฮะ ก็จะมีชักโครก มีที่ฉีดก้นนะฮะ มีอ่างอาบน้ำฝักบัวนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะฮะ อันนี้ก็เป็นแปรงสีฟันนะครับ แล้วก็หมวกที่ใส่อาบน้ำนะฮะ มีแชมพูสบู่ให้ด้วย มีแก้วน้ำให้2ใบนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับโรงแรม Royal River นะฮะ ก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะฮะ เดินทางสะดวกด้วย MRT ลงสถานีสิรินธรนะฮะ จากสถานีสิรินธรนะฮะ ก็สามารถเรียกรถของโรงแรมที่เป็นรถ3ล้อไปรับที่สถานี MRT สิรินธรได้นะฮะ หรือว่าจะนั่งเรือจากแม่น้ำเจ้าพระยามาก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีรถที่ไปรับส่งถึงท่าเรือด้วยนะทุกคน ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยภาพสวยๆนะฮะ จากโรงแรม Royal River เป็นภาพวิวสะพานซังฮีและแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และถ้าใครที่อยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็สามารถกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมได้นะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจหาสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ